น่าจะเป็นเพราะว่ามันถูกปากหลายๆคน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเราจะพยายามตั้งใจทำ signature จริงๆ ก็คือเป็นเป็นหน้า glaze original glaze เนี่ยเพราะว่ากินง่ายมันกินง่ายกับหลายๆคน ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำหวานมาก ใครมีโอกาสก็ลองมาชิมได้ครับผม ครับผมเอนะครับวัฒนากรคำสุขนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของร้าน Flip and Flip ครับผม มันมันเริ่มมาจากไม่มีเงิน <laughs> เงินเงินเงินเก็บหมดละ แล้วก็ไปเจอแบบแรงบันดาลใจในช่องอ่าในช่อง Food Network แล้วก็เป็นช่องช่องพวก ยู บี ซี Excite ตะกอนนะครับ มันจะมีแบบร้านโดนัทในอเมริกา ซึ่งมันเป็นร้านเล็กๆ แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันยังบ่มี มันยังบ่มีแบบร้านแบบนี้ในเชียงใหม่เนาะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันมีแค่ร้านกาแฟ อืม ก็เลยอยากลองทำอย่างที่มันเป็นแบบขนมที่เราชอบกินเนี่ยครับ อืม แล้วแล้วผมผมเองเนี่ยเป็นคนบ่กินหรอก แต่แฟนผมอะเป็นคนกิน อ่า ใช่ แล้วแล้วแกก็ชอบ ก็เลยว่า เออ ก็ลองทำดู ลองหาสูตรในอินเทอร์เน็ตดู ลองลองหาแรงบันดาลใจดูอะครับ อืม
ก็เลยเกิดเป็นอันนี้
ใช่ signature จริงๆ ก็คือเป็นเป็นหน้า glaze original glaze เนี่ย ใช่ เป็นเคลือบน้ำตาล มันน่าจะเป็นเพราะว่ากินง่ายมั้งกินง่ายกับหลายๆคน ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำหวานมาก เอาเอาจากตัวเองเป็นตัว test นะ ราคาตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสาม จนถึง หกสิบห้า ก็คือถ้าเป็นแบบพวกเป็น stick พวกเป็นตัว dip อ่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม แล้วก็ถ้าเป็นพวกมีหน้าแบบโดนัทเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด บาท ส่วน Special Menu เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบห้า ครับสำหรับวันวันที่เปิดร้าน จะบอกว่าเปิดวันศุกร์ถึงวันพุธ หยุดทุกวันพฤหัส ร้านเปิด สิบเอ็ด โมง ถึงโดนัทหมด หรือถ้ามาหมด สี่โมง พิกัดที่ร้านก็จะอยู่ในโซนสันติธรรม อ่าถ้าถ้าเป็นคนต่างจังหวัดจะจะดูยากหน่อยเนาะ เพราะว่ามันจะอยู่ซอยข้างโรงเรียนโสตอ่าซอยห้าข้างโรงเรียนโสตเข้ามาสุดซอยเลย ร้านจะอยู่หัวมุมขวามือ ถ้าแบบให้สะดวกก็กด Google มาเนี่ย <laughs> ใช่ครับ ยังไงก็ฝากฝากติดตามเพจเนาะหรือว่าแบบถ้าใครอยากมีโอกาสได้ลองมาชิมโดนัทนะครับ ก็ลองมาที่ร้านได้ครับ หรือว่าถ้าแบบไม่อยากเสี่ยงก็กดออนไลน์ได้ กดสั่งออนไลน์ไว้ก่อน แต่ว่าลูกค้าที่แบบอยู่ไกลๆที่จะมาเชียงใหม่ หรือว่าที่แบบอยู่พื้นที่ไกลๆไม่อยากที่จะรอ หรือว่าไม่อยากที่จะเสี่ยงว่ามันจะหมดก่อน ก็แนะนำให้สั่งล่วงหน้าไว้ดีกว่าครับ ใครมีโอกาสก็ลองมาชิมได้ครับผม